เอ้ยลมแห้งเบิ่งหมัก ไอ้ปลาแช่น้ำเกลือ ใส่สองถัง ปลามันคักพี่น้อง ใส่น้ำไว้ เสร็จปลาตากแห้ง เนาะ ปลาหน้าหนาวมันคักเบิ่งมันขึ้นเยิ้มเยิ้มเห็นบ่ นี่อัน สุมเตาผิงนะพี่น้อง อันนี้มันเป็น เตาผิงแม่นบ่ เบิ่ง อันอันนี้คือ ต่างประเทศเนาะใส่เตา เตาฟืนแต่บางคนเขาก็ใส่แต่บางคนเขาก็ใส่อัน <coughs> แอร์ฮ้อนแล้ว สมัยเก่าสมัยโบราณเขาใส่เตาผิงแต่บางคนก็ยังใส่เตาผิงอยู่นะอันนี้ ประเทศเดนมาร์กเนาะ เตาผิงถ้าสุมฟืน เนี่ยฟืนเป็นก้อนๆเบิ่งเนี่ย เขาสิซื้อมาเป็นตังสิเนาะนี่หลายๆสินี่นี่ แล้วก็ เอามาสุมแบบว่า ย่างปลาก็ได้ เดี๋ยว สุมแล้วก็อันนี้ตากปลาเนาะพี่น้อง ตากปลาแล้วก็ใส่ความร้อนอยู่ในบ้าน ให้มันอุ่น อันนี้มันหนาวเนาะต่างประเทศมันหนาว เออส่วนมากพวกที่อยู่ ใน เออแฟตน่ะ เขาสิใส่ แอร์ฮ้อน ส่วนมากมันมีแอร์ฮ้อนเนาะต่างประเทศอันนี้ประเทศเดนมาร์ก อันนี้เขายังใส่ฟืนอยู่เก่ามาเบิ่งเพราะว่าเขาตากปลาก็แห้ง ตากปลาก็แห้งตากเนื้อก็แห้งเนาะเขาบ่ต้องไปพึ่งแดดแล้ว ตากหน้าตากปลาหน้าหนาวนี่ มันสิสามารถแบบแมงวันก็บ่มี ปลอดภัยแม่ผึ้งก็บ่มีเนาะอันนี้มันต่างประเทศ สุมเบิ่งเนี่ย สุม เตาผิง แล้วก็สิตากปลาได้ป่ะนี่พี่น้อง นี่ละใส่แบบนี้ละตากปลา อันนี้มันเป็น สุมอยู่ในบ้าน ตากปลาก็แห้ง ตากเนื้อก็แห้ง แล้วก็ใส่ความร้อน <laughs> เดี๋ยวปานี้สิ พาไปเบิ่งปลาเนาะตาก แห้งละพาไปเบิ่งปลาแห้ง เพราะว่านี่ล่ะปลาที่แห้งก็ต้องใส่ฟืนอันนี้สุมสุมในบ้าน โอ้ยปลาเป็นกะละมังเลย โอ้ยนี่ ตัก มืออื่นก็แห้งแล้ว พอเอาซ้อมตะแกรงนี่ นี่ ตากปลาตากปลานี่ที่ปลา ปลา อืม ตากให้มันยำน้ำมันย่อยกัน ลมแห้งวันนี้ลมแห้งแห้ง ลมแห้งขนาด ตากปลาด้วยพี่น้อง นี่ มา โอ้ยนะ ยกไปไว้ซ้อมตะแกรงสิเหมือนกัน ยกไปไว้จมเอา เนี่ยเนี่ยนี่ นี่ มันเป็นแบบนั้น ขายดิบขายดี เบิ่งบัดนี้เออปลาตากแห้งเนาะพี่น้องปลาตะเพียนตากแห้ง นี่ เบิ่งนี่ ตากคืนเดียว แห้ง บ่ต้องย่านแมงวันเนาะไร้สารกันบูด ตากแบบธรรมชาติแดดแดดเทียมคือคือมันเป็นอัน นั่นแหละเตาผิงนั่นแหละสิสุมไฟมันมีไฟลุกอยู่นี่ ตากคืนเดียวแห้งพุ่นน่ะ โดยบ่ต้องอันกังวลว่าเออแมงวัน สิมาตอมจั่งซี้นะเห็นบ่แห้ง แห้งกรอบเลยเนี่ย แห้งกรอบ แห้งดีมันนี่แห้ง แบบ คืนเดียวแห้งเลยนี่ เนี่ย ถ้าเฮา ใส่หอยนี่หอยบนเพดานเนาะเบิ่งนี่ เบิ่งใส่เบิ่งบนเพดานนั่นหอยทั้งเทิงน่ะ จับหอยขึ้นเนาะนี่ <coughs> เดี๋ยวจะเอาลงมาให้เบิ่งอันที่หอย นี่ หอย แห้งพี่น้องคืนเดียวใส่ ตะแกรงนี่ หอยบนเพดานเนาะเวลาสุมไฟความร้อนมันก็ขึ้นทั้งเทิง เออสุมฟืนเนาะเห็นไหม บ่ได้อบเป็นแต่เพียงแค่ว่า <coughs> อันต่างประเทศเนาะ เดี๋ยวกัน โอ้เดี๋ยวกันเด้อพี่น้อง ของคอหัก นี่ เห็นไหมนี่ นี่ ใส่หอยจังซี่ เนี่ยปลาตะเพียนตากแห้ง เห็นป่ะ คืนเดียวแห้งมัด ปลาประมาณ สามสิบโลเนาะตากนี่ แห้งแบบ สนิท ชิดเชื้อคืนเดียว กรอบ บ่ต้องเข้าเตาอบเนาะต่างประเทศมัน เอ่อหน้าหนาวมันบ่มีแดด หน้าหนาวมันบ่มีแดดก็เลยใส่อัน บางคนก็ใส่ เข้าเตาอบเนาะอบแบบเตาอบแบบอบขนมปังอะนะ บางคนก็ ใส่ตากในบ้านได้ความร้อนมันก็บ่พอแต่ว่าจั่งใดก็สู้อัน เตาฟืนเฮาบ่ได้ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเตาฟืนใกล้ๆเนาะ มาเบิ่งผลงานปลาตะเพียนตากแห้งแบบบ่งอแดดเด้อพี่น้องเด้อนี่เนี่ย เนี่ย งามค่ะ สุดท้ายก็ฝากเอ่อ ติดตามไหมค่ะเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในเด้อ ถือใจก็กดไลค์ กดแชร์นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ